พี่นุชครับ มานี่ค่ะพี่น้องกะมารับติปเนาะแม่เนาะรับติปจากบอสนะคะ
นี่ใช่รังดำนี่ไหม
จากบอสและจาก
ฮะ
โอ้ นี่ครับ
ว่าอยู่นี่ นี่ใช่ใช่รังนี่ไหม
ใช่ใช่หลังนี้ก็ได้
แม็กกี้แม็กกี้ ชอบท่าเกียร์ทำ
ติปนะคะรับติป
แม็กกี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรแม็กกี้
รับติปขวัญถุงละสองร้อยบาทนะคะผมจากบอส
เออเลิศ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 
โอ้ยิ้มหัวครับนางเอกปันปัน
ยี่ห้อเต็มที่
ภาพนี้ก็สวย ช่วงนี้ก็เป็นใครเป็นหนาวกันกล้าได้กี่ร้อยแล้ว
กล้า
ร้อยสี่ร้อย
บอสโจกับพ่อดลใช่ไหม เนี่ยครับเวลาเราได้เราก็แบ่ง
ความสุขเลยค่ะพี่น้องค่ะในคลิปนี้นะ
เยอะมากเลย
แม่ไม่ยื้อแม่ไม่ยื้อแม่นี่หนูยื้อนี่
สอง
สาธุเด้อให้ได้คูณไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะในรอบนี้
คนไหนรู้สึกไม่สบายนะครับมารับยาได้เลย กับสองกุ้งกับบูเอนะครับ ยาพารายาไทลินอลนะครับหรือแก้หวัดนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นส่วนนะครับนึกว่าจะออกเป็นก้อนต้องกินรับไป กินรับไปเลย
กล้องชัด
เขารู้ว่าหนูไม่ได้สองวันเขาเลยทบให้ไปเลยสองร้อยแม่
ไอโฟนเนาะ
สวยชัดมากแม่ เขารู้ว่าหนูไม่ได้ติปสองวันไงแม่ทบไปเลยค่ะสองร้อย
พ่อดลกับเสียนนท์ เป็นสามร้อย
สองร้อยสี่สิบบาทสามสามวันนะครับแต่ถ้าชมเก้าวันนะครับพรุ่งนี้เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ พรุ่งนี้เข้ากลุ่มนะครับรับชมกลุ่มปิดวันแรกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเฉลี่ยวันละแปดสิบสามบาทเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เมื่อคืนพายุอาจจะเบิดพอดีครับ เมื่อนี้ผมคิดว่ากรุงเทพพระนครนครฝนแห้งแต่ว่าเราไปพรุ่งนี้ครับนี้น่าจะไม่มี เออวันนี้ไม่มีฝนแล้วฮะ ก็เพิ่งกำลังจะหยุดมาแต่ไม่เป็นไรเราเลิกงานพอดี ยูขึ้นทั้งหันผ้าเปียกขาวๆเลยหน่อยเว้ยมันง่ายเกินไปเมื่อกี้เตยละ เมื่อกี้ง่ายเกินไปไม่ได้แจ้งเงียนกันไปเลยใส่ตัวสุดไปเจนน้อยหน่อยเงี้ยคือ เดี๋ยวหมอลำจะ blocking ใหม่ครับนี้นะฮะเวลานะครับ ครับโอเอ อ่า คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับกับเดียนนท์เพื่อนจากต่างประเทศนะครับ ที่องค์หญิงกำลังแจกนะครับอ่าลูกๆทุกคน อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับค่ำนี้ครับไลฟ์สดวันแรกนะฮะ ไลฟ์สดวันแรกนะครับเหมาแบบเก้าวันเลยครับทำของงานปิดช่องฝังลูกนิมิต ชมเก้าวันสุดคุ้มนะครับเฉลี่ยวันละแปดสิบสามบาท เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปที่สาวน้อยเพื่อแบ่งแฟนเพจนะครับ หรือซื้อวันต่อวันเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าจะซื้อสามมือสองร้อยเจ็ดสิบบาทเฉลี่ยวันละเก้าสิบบาทแต่ว่าจะซื้อเหมาไว้เลยเก้ามือแปดสิบสามบาท สรุปว่าได้ทุกคนนะครับคนละสองร้อยบาทนะครับสมาชิกสาวน้อยทุกคนนะครับ ค่ำนี้เจอกันนวนครนะครับวันที่สามสิบกันยาวันที่หนึ่งครับเจอกันที่ อบตนิคมบ้านโคกครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี พี่พบอย่างไรเมื่อกี้เห็นพี่พบอยู่ไหน พี่พบพี่พบพี่พบพรุ่งนี้ตัดรูปอุ๋งอิ๋งที่ไปรับรางวัลลงจอใหญ่ด้วยที่มีสองรางวัลเดี๋ยวจะให้แอดมินดีเลิศส่งให้ เป็นภาพอ่าแล้วก็ตอนพี่นางนั้นก็มีรูปตอนพี่นางร้องเพลง รูปรับรางวัลจากผมเพชรพุทธบอด เอามารูปเรียงคิวกันมาเรียงคิวกันมาจ้า นวนครคนน่าจะเยอะนะครับค่ำนี้นะครับเพอเพอลานแตกไปแล้วค่ำนี้ ฉะนั้นครับผลงานเราต้องเนียบนะครับผลงานเราต้อง เต็มที่นะครับค่ำนี้นวนครนะครับคนไหนที่ไม่สบายกินยานะครับเพื่อผลงานนะครับห้ามขาดห้ามลาห้ามป่วยห้ามตาย ค่ำนี้นะครับ ห้ามขาดห้ามล่าห้ามป่วยห้ามตาย
เอายาจากซออะไร เอายาจากซอไหน
เอายาจากสองกุ้งอยู่ไหนล่ะสองกุ้ง อ๋อสองกุ้งอยู่ข้างบนเนาะ
เอายาจากซอกกุ้งหายอย่างเดียวบ่หายบ่ได้ได้ดาได้รับเม็ดยาไปแล้ว
อ่าเป็นเงินขวัญถุงนะครับ ที่ปันปันสะบัด
พี่ปันนะ แบบว่า ตรงพี่ปัน ไอ้ร้อนไอ้ร้อน เราอายุเกินแล้วก็ได้ร้องของของนี้ เหลือผู้สูงอายุกับมิติ อ๋อครับ ใจพ่อการชัยนะครับ ใจแก้มครับ
อืม
ใจพ่อเอกครับ
เวลายังไง
ครับ
ใจเนี่ยมาเดียว
เอ้ย
อีก
เอ้ย
มาหวานมาหวานแท้
คำนี้ผลงานเราต้องเป๊ะนะครับเพราะว่าระบบแสงสีเสียงก็จะเริ่มเพิ่มไฟเยอะแล้วก็มือไฟก็จะมาแล้ว
เบี้ย ใจพี่เปาครับ ใจพี่วรชัยนะครับผม
คอมเมนต์ด้วย ต่อไปนะครับช่องหลักก็ บางเงาะนะครับบางเงาะก็จะเป็นมือกล้องบ้างนะครับ คุยกับแฟนบ้าง
ใจพ่อต้นนะครับ กำลังใจอามาเดี่ยวนะครับ
ไปอีกรอบนึงได้บ่จ้า
แอมจ้า
แล้วอีกรอบ
ไป เอาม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 า เด็ก
จอยจอย หลาย
เอาไปหมุนเราเด้อเนี่ยเด้อไก่หอดมือเราเด้อหนึ่งซีเด้อซื้อเด้อหนึ่งซีเด้อ
ผู้ใดจอยไข่สองไข่สองรอบ
ไม่ใช่หาซื้อเลขเด้อ
รวมคนละสองร้อยบาทนะครับ ถือว่าเป็นค่าขนมโอ้ซื้อกับเขาวก๋วยเตี๋ยวได้
ลังคนในสี่ร้อย
หก ตัวอยู่
บ่ได้
นี่เหรอเนาะ
หก
สาม
มันนี่หลอดน้ำเพื่อนออฟฟิเชียล
อันนี้คนด้วย แม่น้องยูโร
ยูโร อ้าวเลย
เก้ายิ้ม ทอด สวย
หนาไหม
ครับ
หมดยังผู้อยู่เบื้องหลังมาเลยครับคอนวอยมานะครับคอนวอยมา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 ผู้อยู่เบื้องหลังเชิญเลยครับเรียนคิวมาเลยนะครับ แล้ววันนี้ไปถึงขอให้แบบถ้าติดตั้งได้ก็ลุยเลยนะครับเราจะติดตั้งตั้งแต่หัวค่ำคันเช็คระบบนะครับเช็คระบบไฟระบบแสงสีเสียงนะครับเพื่อผลงานนะครับเพราะว่าค่ำนี้ช่างไฟก็จะมาแล้วนะครับที่มาเซ็ตระบบไปเพิ่มเติมนะครับ
คอนวอยกับคอนวอย ไปรับติปกับพี่น้อง
ฟิล์มฟิล์ม เช็ดหน้าแล้วก็แต่งไม่ ไม่ไป
ดีค่ะเป็นน้องเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ไปเฮ้าเก็บของเตรียมตัวไปพรุ่งนี้อยู่ที่นวนครนะครับผม ขอบคุณค่ะสวัสดี
เอาไปเก็บไว้แล้ว
อ่าขอครับผมขออยากจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่พี่น้องฝากติดตามช่องมาดามลำเพลิน Official กันด้วยครับ บ๊ายบาย